สวัสดีครับ ร้าน BR Skirt นะครับ วันนี้พามาชมเป็นตัว Honda City นะครับ อันนี้เป็นตัว Honda City Hatchback นะครับ ตัว RS นะครับ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ใหม่ล่าสุดนะครับ คราวนี้มาจัดเป็นชุดสเกิร์ตนะครับ หน้าหลังนะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์ด้วย ครับด้านหน้านะครับ สเกิร์ตรุ่น Gtrack นะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ ชิ้นเขี้ยวนะครับ อยู่ที่มุมนะครับ อย่างนี้ แล้วอันนี้ครับลูกค้าสั่งเป็นสีดำนะครับ สีดำเงานะครับผม จะเป็นชิ้นเขี้ยวนะครับ ติดหน้ามุมซ้ายมุมขวานะครับ แบบนี้นะครับ เพราะว่ารถรุ่น RS นะครับ ของ City นี่จะแต่งมาอยู่แล้วนะครับ เราก็เสริมคมเขี้ยวเข้าไปอีกนิดนึงนะครับ ให้แบบหล่อได้แบบสมบูรณ์แบบนะครับ ด้านท้ายเหมือนกันนะครับ ชิ้นมุมนะครับ ซ้ายขวา ราคานี้เพิ่มเป็นสปอยเลอร์บนด้วยครับ แบบนี้นะครับ แบบยกไม่ต้องเจาะรถครับผม แต่งมาแล้วทำให้ City RS สองพันยี่สิบสี่ Hatchback นี้ดูหล่อสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะครับ โอเคครับผมออกมาประมาณนี้ สนใจแต่งแบบนี้เหมือนเดิมครับ ทักมาร้าน BR Skirt ติดห้างเซ็นทรัลมหาชัยครับผม วันนี้เราลาไปก่อนขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ